เรามาดูวิธีขั้นตอนการทำกันนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้ก็คือนี่ครับ อย่าลืมถุงมือนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ใช้ก็คือเครื่อง สว่านนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เรียกว่าแปรงฝอยหรือว่าอะไรผมไม่รู้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แข็งๆนะฮะ เวลาเทิร์นมันก็จะหมุน เพื่อเขาเรียกว่ากาวนะฮะเอาออกนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่น ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มทำกันนะครับ อย่าลืมครับใส่ถุงมือ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็คือ ใส่หน้ากากนะครับ นั่นเองนะฮะ ใส่หน้ากาก เพื่อ safety นะครับ บางครั้งนะฮะ ได้ยินไหมครับ บางครั้งนะฮะ เวลาที่ทุกคนทำมันจะมีฝุ่นละอองที่คุณไม่สามารถเห็นนะฮะ และมันมันไม่ดีนะฮะสำหรับตัวของคุณเองนะครับ อย่าลืมครับใส่ถุงมือใส่หน้ากาก แล้วก็แว่นตาที่สำคัญนะครับ โอเค พร้อมแล้ว มาดูกันเลยครับ เสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งข้างนะครับ ก็คือเหนื่อยมาก คือแบบมันไม่ได้เหนื่อยแบบเหมือนออกกำลังกายอะครับ อันนี้มันเหนื่อยแบบคือมือหนึ่งก็ต้องกดกดสวิตช์นะฮะ อีกมือหนึ่งก็ต้องแบบกดเพื่อให้มันออกแรงเพื่อให้มันออกง่ายขึ้น คือไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้นะครับผมก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ หลังจากเอาเอาเอ่อเอาเก้าอี้คนขับออกแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่ามีไอ้น็อตตัวนี้นะครับ เจ้ากรรมครับ ไขไม่ออกครับ ไขยังไงก็ไขไม่ออก เพราะฉะนั้นผมต้องทำการตัดนะฮะ ใช้เครื่องเจีย เจียตรงหัวน็อตนี้ครับ จนออกนะครับ เรามาดูกันว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่มาดูกันครับ เพิ่งใช้เครื่องเจียนะครับ ตัดหัวน็อตไปนะฮะ และนี่ครับก็คือรูอันใหญ่มาก นิ้วเท่านิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยสอดได้ และนี่ครับ ควันขึ้นเลยครับ ผมก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวจะเกิดไฟลุกไหม้นะครับ แค่น็อตตัวเดียวนะครับ ใช้เวลาตัดไปเท่านี้ครับ ว้าว ไม่น่าเชื่อครับ ดูเอาเองครับว่านี่ครับ ความร้อนของเครื่องเจียเหล็กนะฮะ ตอนที่เจียหัวน็อตนะครับ ทำให้พลาสติกละลายเลย เป็นยางนะฮะ ละลายไปเลยครับ แต่ผมก็คงไม่ไม่ใช้แล้วครับ ก็คงจะซื้อเก้าอี้ตัวใหม่ แล้วก็ตัวที่ดูดีกว่าเดิมมานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาดูผลงานกันว่าจะเป็นยังไง ตามมาเลยครับนี่นะฮะ ก็คือวันนี้ก็คือทำความสะอาดตรงนี้นะครับ มันเป็นรอยกาวครับ ผมก็ใช้เครื่องนะฮะ เจียออกให้หมดเลย ตามมาดูฝั่งนี้กันบ้าง เนี่ยเป็นไงครับ ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ เอาละครับ หลังจากนี้นะครับ ผมจะทำอะไรต่อไปนั้น อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณครับ Thank you for watching this video.
And don't forget to follow us on YouTube and Instagram. YouTube Side Tip Skoolie Adventure and Instagram just Side Tip Skoolie. All right.
Thank you and see you next time.
Bye.